เตรียมตัวหนึ่งสองสาม
มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆค่ะ
แล้วได้มาเจอเพื่อนเก่ายินดีมากเลยคิดถึง
อยากให้ทุกคนมาร่วม
ดีใจค่ะเพื่อนร่วมรุ่นสระแก้วค่ะ ต้องยกให้ควรด้วยกันมาค่ะ
ไม่มีงานนี้ไม่ได้เจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เกิดสักรุ่นนะครับ
ผมก็เป็นน้องใหม่ค่ะผมเป็นน้องใหม่ที่จะหาให้ค่ะ
ไม่ได้มีงานไม่ได้เจอกันแน่
ค่ะเดี๋ยวจะหาให้ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ดิฉันสมปองเพ็งเคลือบจากเทศบาลเมืองเสนาอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ทวีการสารานะจ๊ะ จากกรุงเก่าค่ะ
ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา เทิดทูนพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์จักรี ไว้เหนือสิ่งอื่นใด ข้อสอง ข้าพเจ้า จะรักษาระเบียบวินัย อย่างเคร่งครัด และกระทำตน เป็นผู้เสียสละต่อส่วนรวม
เป็นผู้เสียสละต่อส่วนรวม
ข้อสาม ข้าพเจ้า จะรักศักดิ์ศรี
จะรักศักดิ์ศรี
ของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน
ของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน
ยิ่งด้วยชีวิต
ยิ่งด้วยชีวิต
และจะจำไว้เสมอว่า
และจะจำไว้เสมอว่า
ไม่มีการถือชั้นวรรณะ
ไม่มีการถือชั้นวรรณะ
หรือยศถาบรรดาศักดิ์
หรือยศถาบรรดาศักดิ์
ในหมู่สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน
ในหมู่สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน
ค่ะพวกเราเหล่าสตรีอาสาสมัคร รักษา ดินแดนไทย เราพร้อมจะอุทิศชีวิตให้ เพื่อไทยได้อยู่คู่ฟ้าดิน งานแหลก เผาหางยามชาติเกิดวิกฤต แม้น้อยนิดเราหลงจิตศรัทธา อาสา รักษาดินแดนของไทยเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์รักปลอดภัย ปวงประชาสุขเกษมเปรมปรี ด้วยชาติของเราสตรีไทยพวกเราเหล่าสตรีอาสาสมัคร รักษา ดินแดนไทย เราพร้อมจะอุทิศชีวิตให้ เพื่อไทยได้อยู่ฟ้าดิน
งาน
แผ่ เบาหางยามชาติเกิดวิกฤต
แม่น้อยนิดเราจิตศรัทธา อาสา รักษาดินแดนของไทยเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ รัก ปลอดภัยดี ปวงประชาสุขเกษมเปรมปรี ด้วยชาติดีของเราสตรีไทย ทำความเคารพท่าน รองอธิบดีหรู นิเทศนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนะ
เชิญนั่งค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราที่มีโอกาสมาพบกัน เที่ยวที่แล้วนี้ไม่สบายนะคะก็เลยไม่ได้มากัน ท่านประธานนะคะของราชวงศ์วรรณพรเนตรนะคะ ก็ฝากความระลึกถึงและก็ขอขอบคุณสมาชิก ทุกท่านที่เข้ารับการอบรมซ้ำให้เห็นถึงว่าท่านนั้นมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ แล้วก็มีจิตอาสาที่แท้จริง เพราะท่านมาเนี่ย ไม่มีใครใช้ท่านมา มาด้วยใจ มาด้วยกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ของตัวเอง ทั้งรู้ว่าข้างหน้าเนี่ยนะไม่มีรายได้เลยสักบาทเดียว เสียอย่างเดียว
ฝึกอีกแล้วเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ครูเขาสั่งให้ทำ จำต้องก้มหน้าทน เราเป็นเพียงส.อ.ร.ด.จนจนใช่เมียในพันใช่เมียในคนตัวเราแค่คนอาสา ที่มาฝึก อบรมก็เพราะต้องการอยากช่วยเหลือตำรวจทหารอยากได้ทำงานใกล้ชิดกันหน่อย ฉันร้องเพลงมาถึงท่านผู้พันผู้หมวดกองร้อยโปรดเอ็นดูผู้น้อยฝึกเพียงนิดหน่อยเถิดนะคุณครู ร้องไว้เขาบอกว่าครู
เอามือกอดอกไว้ กอดอกครับกอดอกอย่าเพิ่งขัดฉากถ้าท่านอยากขัดฉากขัดสรรแล้วก็เดี๋ยวเราจัดให้ ตอนนี้ให้ท่านกอดอกก่อนจะได้รู้ว่าท่านพร้อมแล้วมีกับข้าววางอยู่หน้าท่านแล้ว ถ้าท่านนั่งตรงนั้นเดี๋ยวย้ายข้าวได้นะครับแจกให้เรียบร้อย ต่อไปให้ท่านฟังการปฏิบัติมื้อนี้เป็นมื้อแรก ในการทานข้าวร่วมกัน ให้ท่านจำที่นั่งของท่านให้ดี โต๊ะไหนรวมสีโต๊ะไหนมีหลากหลายสีขอให้ท่านความสบายของท่านจะถูกริดรอนไปเรื่อยๆ ต่อไปเป็นการสั่งปฏิบัติจากครูเวรนะครับ
นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เปิดฝาครับ เปิดฝากล่องครับ ใช้มือเปิดครับไม่ใช่คุยกันครับ เอาแกะต้มที่อยู่ในถุงเทลงในถ้วยครับ ในช่องภาชนะ โอ้เงียบกันจริงๆ ไหนคนไปไหนคน ในกล่องเดินมา ไปยังไงไปไงล่ะ เอาเทเสร็จแล้ว เอามือกอดอกไว้ เสร็จแล้วต้องเงียบนะครับถ้าไม่เงียบแสดงว่ายังไม่เสร็จ
จะเป็นหนังยางก็ดีถุงก็ดีเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อการแวะในการนี้
กล่าวคำปฏิญาณ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารมารดา เด็กตาดำ คำแรกครับ เอามือจับช้อนนะครับ เอาคิดว่า ตักที่อร่อยที่สุด เอาไว้ในช้อนเลย เอาตักข้าวเข้าไป ตักข้าวตักไว้ในช้อน ใส่เสร็จแล้ว หันไปทางซ้ายมือครับป้อนเพื่อนก่อนหนึ่งคำ เอา ป้อนก่อนเลย คำแรกอร่อยสุดป้อนเพื่อนก่อนเร็ว ป้อนเพื่อนก่อน ป้อนเพื่อนดิทางซ้ายป้อนเลย
เรากลับไม่มีเลย
เปลี่ยนช้อนไม่ต้องเปลี่ยนป้อนเพื่อนก่อน เดี๋ยวกลัวเปลี่ยนช้อนทีหลัง ตักข้าวเพื่อนอย่างเดียวเลยกลับไม่มีเลย เอาเงียบเงียบก่อนยัง ก่อนยังก่อนยัง เอาช้อนมาเปลี่ยนให้เพื่อนคนที่เราป้อน เปลี่ยนเลย เปลี่ยนช้อนป้อนต่อ บางคนไม่ป้อนก็ใช้ช้อนเดิม เชิญรับประทานครับ เชิญรับประทานครับรับประทานเงียบๆนะครับ ครูเชิญนะครับ นั่งรับประทานเงียบๆครับ อย่าคุยกันครับ
พวกเราอย่าประชาสัมพันธ์นัดหมายเวลาขอให้ท่านหยุดกินแล้วก็ขัดฉากไว้ เพื่อในการตั้งใจในการฟัง นัดหมายเวลานะครับขณะนี้เวลา 12:25 น. 13 นาฬิกาตรง ทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยกลับเข้าไปในห้องประชุมห้องอบรมให้เรียบร้อยทุกคนทราบ ขัดฉาก ขัดฉากเมื่อผมสั่งว่าเชิญรับประทานให้ทุกคนเหยียดแขนไปด้านหน้า และกำลังคว่ำมือปลายนิ้วชี้ไปด้านหน้าแล้วกล่าวขอบคุณพร้อมๆกันทุกคนทราบ เชิญรับประทาน
เพื่อนๆของเรานะคะ สายเลือดสอรดอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ลืมกันค่ะ นี่ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้บริการอีกหลายๆรอบนะคะค่ะ